เนยโชติกาควงสามีจดทะเบียนสมรสหลังอยู่กินกันมา สิบสี่ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้คบหากันมาอย่างยาวนาน ซึ่งหลังจากที่คบหาดูใจกันมายาวนานถึง สิบสี่ ปีสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างสาวเนยโชติกาวงศ์วิลาศกับสามีอาร์มจันสิริ มณีฉาย แถมยังมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันอีกสองคนน้องอคินและน้องลลินล่าสุดทั้งคู่ก็ได้จูงมือควงกันไปจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสาวเนยได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นโมเมนต์ที่ทั้งสองคนมีความสุขมาก เพราะได้จูงมือกันไปที่สำนักงานเขตและออกมาพร้อมกับใบทะเบียนสมรสและยังได้เขียนข้อความดังกล่าวที่ออกมาจากความรู้สึกตัวเองล้วนๆเลยว่าคบกัน สิบสี่ ปีครบรอบแต่งงาน หก ปีลูกสองเพิ่งได้กริกจดทะเบียน มีสามีถูกต้องตามกฎหมายที่ผ่านมาทดลองอยู่แล้วว่าขาดคนนี้ไม่ได้จริงๆรักนะคะป๊าเก้า สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณสักขีพยานในวันนี้ด้วยค่ะเมียโค เก้าสิบเก้า L O M A A R I S A R A E A K K H U N N A W U T H T A N G M O M A K E U P ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามยังไงแล้วทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่เนยและสามีด้วยนะคะ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews